อาหารแนะนำวันนี้นะครับ ปลาช่อนอิ่มทรงเครื่องครับ
ต้องบอกเลยนะคะ ว่าจานนี้คุณผู้ชมมาแล้วไม่ควรพลาด เพราะที่นี่ใช้ปลาช่อนที่น้ำหนักพอดีและสดมากนำไปทอดในเวลาที่พอเหมาะทำให้รสชาติของปลายังคงดีอยู่ ไม่แข็งจนเกินไป บวกกับน้ำยำที่ลงตัว ราดบนตัวปลาที่ยังกรอบนอกนุ่มในแล้วลงตัวกันได้อย่างพอดี เรียกได้ว่า มีครบทุกรสชาติกันเลยทีเดียว
จะเป็นน้ำยำสูตรพิเศษของทางร้านเหมือนกันครับ จะมีความพิเศษคือกรอบนอกนุ่มในของเนื้อปลาครับ อันนี้จะเป็นยำสามแซ่บครับผม
เมนูที่2นี้เหมาะสำหรับคนที่ชอบรสจัดจ้าน และจะได้ทานถึง3แซ่บด้วยกัน นั่นก็คือปลาหมึก กุ้ง และหอยนางรม มาแบบตัวใหญ่ๆเต็มคำเลยทีเดียว และสูตรเด็ดของเมนูนี้ก็อยู่ตรงที่น้ำราดซีฟู้ดของทางร้าน ที่รสชาติแตกต่างจากที่อื่น มีรสชาติรวมกันได้อย่างลงตัวมากๆ
สามแซ่บของเราจะเน้นของทะเลเป็นของสดครับ วันต่อวัน จะมีกุ้งปลาหมึกหอยนางรมครับผม ราดด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดรสชาติจะออกจัดสำหรับลูกค้าที่ชอบทานรสจัดครับ โดยตรง ไก่นาโรยเกลือครับ
ที่ทอดกรอบพอดีไม่แข็งจนเกินไป จึงทำให้ได้รสชาติของไก่บ้านได้อย่างทั่วถึง ทั้งความกรอบนอกและเหนียวนุ่มของไก่บ้าน รับรองว่าเมนูนี้ถูกใจเด็กๆแน่นอนค่ะ
จะกรอบนอกนุ่มในครับ ตัวนี้จะขายดีมากของทางร้านเราครับ แล้วก็จะมีเป็นต้มยำกุ้งมะพร้าวอ่อนครับ ที่ลูกค้าจะนิยมสั่งกันบ่อยขึ้น
เมนูนี้มีรสชาติที่กลมกล่อมพอดี รสไม่จัดมาก มาพร้อมกับกุ้งที่สด และความหอมของมะพร้าวอ่อน จึงทำให้เมนูนี้ฮิตติดอันดับต้นๆของร้านเลยทีเดียว
เป็นต้มยำกุ้งมะพร้าวอ่อนเป็นเนื้อมะพร้าวอ่อนแท้ครับผมรสชาติออกหวานมันครับ สำหรับต้มยำกุ้งโดยตรง ห่อหมกทะเลมะพร้าวอ่อนครับ
ส่วนห่อหมกมะพร้าวอ่อนของที่นี่ นอกจากความหอมของมะพร้าวแล้ว ยังได้รสชาติของพริกแกงที่ทางร้านตำกันสดๆทุกวัน จึงนับได้ว่าเป็นอีกเมนูที่คุณผู้ชมต้องมาลิ้มลองกันให้ได้ค่ะ
ครับผมเป็นพริกแกงสูตรพิเศษของทางร้านครับผมรสชาติจะออกเน้นจัดนิดหน่อยครับผมที่สำหรับลูกค้าที่ชอบรสจัดตอนนี้จะยอดนิยมมากเลยของเรา
เป็นยังไงบ้างคะ คุณผู้ชมอยากลองมาทานกันแล้วใช่ไหมล่ะคะ แต่ถ้าคุณผู้ชมยังไม่มั่นใจในรสชาติ เรามีเสียงยืนยันจากทางลูกค้าประจำของทางร้าน ลองไปฟังกันดูค่ะ
นี่ไงปลาเผาอย่างเดียวน่ะ สำหรับผมนะ ที่นี่ก็ทำดีของใหม่สดนะ ผมก็สั่งแค่นี้นอกนั้นคนอื่นสั่ง ก็แบ่งกันหน้าที่แต่ของผมเองผมยืนยันอย่างเดียว มากับลูกน้องหรือมากับเพื่อนก็ต้องปลาเผาอันดับแรกก่อน ไอ้มีบรรยากาศนี่ไงบรรยากาศก็โล่งๆสบายๆมากินเลี้ยงก็นั่งห้องแอร์บ้างแต่สำหรับส่วนตัวบางครั้งมาส่วนตัวด้วย มากินเลี้ยงกับหมู่คณะก็มาต้องที่นี่ได้ทุกรองรับได้ทุกรูปแบบแหละ
พี่มาร้านนี้ก็บ่อยอะค่ะ เมนูที่ชอบก็ปลาช่อนเผาเกลือ ค่ะ ชอบอะไรในร้านนี้เหรอคะก็ความสะอาดแล้วก็รสชาติของอาหารแล้วก็ด้านบริการ
ก็ที่นี่รู้สึกจะมี ห่อหมกมะพร้าวอ่อนก็ที่นี่ใช้ได้มากเลยถูกปากร้านที่นี่ก็ถูกใจเลยมาบ่อย บ่อยมากก็อาทิตย์อาจจะอาทิตย์ละครั้งไง บรรยากาศโล่งแล้วก็ นั่งได้สบายอากาศดีมาก
เมนูอาหารที่นี่ที่สั่งเป็นพิเศษก็ปลาช่อนเผาเกลือ ห่อหมกทะเลมะพร้าวอ่อน ในร้านนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ร่มรื่นแล้วก็การบริการดีค่ะ
ได้ยินคำยืนยันแบบนี้แล้ว คุณผู้ชมไม่ควรพลาดเลยนะคะ ส่วนจะมาร้านอิ่มปลาเผาสาขา Local Road นี้ยังไง เราไปสอบถามเส้นทางกันค่ะ
เดินทางมาร้านเรามี 2 เส้นทางครับ มาจากวัดดอนเมืองครับผม ผ่านสน.ดอนเมืองวิ่งตรงมาตลอดเจอหมู่บ้านแกรนด์แคเนลครับผม ชิดขวาเลียบทางรถไฟมาตลอด ร้านเราจะอยู่ซ้ายมือครับ ถ้ามาจากตลาดรังสิต ขึ้นสะพานมาเลยครับ แล้วก็เจอทางเบี่ยงลอดใต้สะพานมาเลยครับเลียบทางรถไฟเหมือนกัน ร้านเราอยู่ขวามือครับ ก็จะเจอเลย 087 081 ครับ 0229 ครับผม แล้วก็เป็น 02 ครับ998 ครับ 0639 ครับ 02 536 4289 ครับ ก็อยากจะเชิญชวนลูกค้าครับในย่านแถวนี้ครับผมได้มาลองบรรยากาศ แล้วก็ชิมอาหารของทางสาขาดอนเมืองดูครับ ว่าอาหารเราอร่อยแล้วก็บรรยากาศดีขนาดไหนครับ
เป็นยังไงล่ะคะท่านผู้ชม ร้านอิ่มปลาเผา เขามีทีเด็ดไม่น้อยเลยทีเดียวใช่ไหมคะ ถ้าคุณผู้ชมอยากจะไปรับประทานอาหารนอกบ้าน แต่ยังเลือกร้านไม่ถูกแล้วก็ อย่าลืมแวะมาลองทานอาหารที่ร้านนี้กันดูนะคะ รับรองได้ว่าติดใจอย่างแน่นอน แล้ววันนี้รายการ kuarnee มีเรื่องเล่า ก็หมดเวลาลงแล้ว สัปดาห์หน้าจะพาไปบุกครัวที่ร้านไหน อย่าลืมติดตามกันให้ได้นะคะ สวัสดีค่ะ